ถึงแล้วแหละใช่ไหมเนี่ยจำได้เอ้ยบ้านเขาอะเลขสวยมาก อีหยอขาตัวเองก็สั้น <laughs> บ้านเลขที่9พลกองเสงโอเคพละพลพลกองเสงใช่แล้วบ้านหลังนี้นะ ดูซิอยู่หรือเปล่าพลกองเสง
เอาใครมา
ฮัลโหล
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 โอ้ย
กับข้าวมาแล้วกับข้าว
โอ้โหตะโกนให้ได้ยินถึงซอย10
ตายแล้วเป็นยังไงบ้าง
ออดเขาก็มี
เอาจริงเหรอตายแล้วที่บ้านเจ๊ไม่มีออดบ้านเจ๊มันเป็นบ้านโบราณอยู่เลยอ่ะ
อ๋อมีแต่กระดิ่ง
มีแต่กระดิ่งต้องมานั่งกิ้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 งโอ้ยเป็นไงบ้างสวัสดีครับโอ้
โอ้ยสวัสดีครับสวัสดีครับ เชิญครับเชิญฮะ
นี่แล้วนี่ใครล่ะผู้ชายคนนี้
พี่หมอหมูเพื่อน
พี่หมอ
สวัสดีครับ
บ้านครับเพื่อน
โอ้
สวัสดีครับ
บ้าน
สวัสดีครับโอ้เพื่อนบ้าน
สวัสดีครับสวัสดีครับครับ
ทำอะไรกันอยู่อ่ะ
ผมดีซ้อมกอล์ฟเพราะพี่หมูเนี่ยเขาบอกว่าเขาเชียร์กอล์ฟนักกีฬากอล์ฟไทยตลอดแต่ว่าเขาเล่นไม่เป็น
เล่นไม่เป็น
อ๋อเล่นไม่เป็น
ก็เลยอยากจะรู้ว่ามันเป็นยังไงเชียร์ไงถึงจะสนุกอะไรอย่างนี้
นี่
ไม่ยากหรอก
ก็เลยสอนนิดหน่อย
สอนกอล์ฟอยากได้หลุมไหนบอกนะ
ใช่ หลุม19กล่องหยังนี่
กล่องยังเหรอมะม่วงเอามาฝากไงมะม่วงนี้จากฟรุตตี้ฟิน กินแล้วจะรู้
ฟุตตี้
ฟรุตตี้ฟิน
อ๋อฟุตตี้ฟิน
กินแล้วจะได้รู้ว่าฟินขนาดไหน
โอ้ขอบคุณมากครับ
ถือดีๆนะถือดีๆนะมันหนักมากนะ
มะม่วง ม่วงเยอะยังครับ
ม่วงเยอะม่วงอย่าหลอย <laughs> อย่าล่วง <laughs> ม่วงไม่ล่วงแน่นอน
ไม่
ไปเอาเข้าไปนี่
ขอบคุณมากครับ
เดี๋ยวผมช่วยผมช่วยผมช่วย
บ้านใหญ่โตมากเลยอ่ะ
เชิญครับ
ผมช่วยผมช่วยผมช่วย
อุ้ยตายแล้วบ้านสวยจังเดี๋ยวก่อนนี่คือร้านกาแฟเหรอ
เป็นมินิร้านกาแฟผมทำไว้
อ๋อ เหรอเหรอ
ตอนแรกคือทำเป็น
อ๋อ วู้
ร้านกาแฟนี่แหละแต่ว่าตอนหลังแบบแฟนภรรยาผมก็เอามาทำเป็นแบบอบขนมนู่นนี่นั่นแล้วก็ไว้ถ่ายสตูดิโอเล็กๆถ่ายคอนเทนต์
คือถ่ายคอนเทนต์ได้สบายมากแล้วก็ทำขนมได้จริงๆ
ใช่ครับแต่ก่อนผมเอาเครื่องกาแฟไว้นี่ตอนนี้ย้ายไปอยู่สตูดิโอใหญ่
สวยงาม สตูดิโอใหญ่อยู่ที่ไหนเอ่ย
ที่รามอินทรา117
เป็นสตูดิโอยังไงอ่ะ
สตูดิโอแบบให้เช่า
อ๋อให้เช่า เป็นที่ซ้อมดนตรีได้ด้วย
ไปซ้อมดนตรีได้ด้วยแล้วก็ถ่ายละคร
สังสรรค์ได้ด้วยถ่ายละครได้ด้วย
สังสรรค์ได้ถ่ายละครถ่ายโฆษณาได้หมด
อ๋อเหรอใช้ชื่อว่าอะไร
พลพล59สตูดิโอ
พัทรพล59แหมฉันมีไอเดียเลยเจ๊แหม่ม69
อายุ
อ่ะไม่ใช่ ลีลา
อ๋ออย่า69เลย
69เนี่ยเข้านี้มันธรรมดาไป
ว่ายังครับ
อุ้ย ขอสัก2ตัวนะ
หมายถึงปลา
เนี่ยหวย
อ๋อ
คนหนองคายคนหนองคายต้องมีครับ
อ๋อคนหนองคาย
ใช่
อู้เลี้ยงปลาด้วยเหรอ
เลี้ยงปลาเลี้ยงหมดครับกระตงกระต่าย
เลี้ยงปลาโอ้ก็อู้น่ารักจังเลย โอ้
ไอ้นั่นขี้นะครับอย่าจับ
แต่ก็น่ากินอยู่นะอุ้ยน่ารักอะทำไมนอนหลับเงี้ย
ลำซ้ำง่วงมั้งฮะ
เอ้ยจ้าเอ๋ คนก็ตายน่ารัก ไปไปไปมีเรื่องต้องคุยกับเขาเยอะอ่ะไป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 
ครับผม ไป
นี่สวนหลังบ้านเนี่ยที่บ้านเรียกคนรวย
เอาจริงเหรอ
ร้องเพลงมากี่ปีถามหน่อย
ถ้าไม่รวม ร้องที่โรงเรียนด้วยนู่นนี่นั่นก็เฉพาะแกรมมี่ก็22 ปี
22 ปีนั้นไม่แปลกใจแล้วทำไมสวนหลังบ้านใหญ่ขนาดนี้มีเงินเก็บมหาศาล
ผม ก็เยอะอยู่ครับแต่ว่า
<laughs> เดี๋ยวก่อนเงินเยอะไม่ได้หนี้เยอะนะ
ใช้ไปเรื่อยใช้ไปเรื่อย
ใช้ไปเรื่อยใช้ไปเรื่อยนะ
ฮะ
นี่เอามะม่วงมาเนี่ยต้องบอกว่าปีที่แล้วเนี่ย
ครับ
ฟาร์มเนี่ยฟรุตตี้ฟินเนี่ย เขาคัดแต่มะม่วงที่มันเป็นเกรดพรีเมียมอะหมอหมู
ครับ
อืมครับ
พลพล คือเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ที่เราเห็นอยู่เนี่ยมันเป็นเกรดธรรมดาแต่เกรดพวกนี้เขาจะส่งออกไปหมดเลยไปฮ่องกงไปจีนไปยุโรป
ครับ
whatever แล้วแต่
ลูกโตๆเนื้อแน่นๆเนี่ย
ใหญ่มากเอาว่าแล้วดูเลยเนี่ยแหมเอามาให้เขาขออนุญาตนะ ให้ดู
มันคนละสีอะพี่
มัน4สายพันธุ์ไง
อันนี้
อ๋อ
มาเป็นโควิดเลยจ้า4สายพันธุ์เลยจ้า
มะม่วงแท้ใช่ไหมครับ
อันนี้มะม่วงแท้ใช่ไหม
มัน <laughs> ไม่ใช่
ไม่ใช่สูบลมมานะ โอ้โหเฮ้ยเดี๋ยว
มันใหญ่มากใหญ่กว่าหน้าฉันอีกอ่ะ
ยกนึกว่าส้มโอ
เนี่ยนี่อันนี้มาหมูดู
โอ้โห
นี่ ยังไม่หมดนี่มันมีอย่างงี้ 4,000 ต้องโอ้โหเอามาให้ดูให้หมดอย่างงี้
4,000เลยเหรอฮะ
4,000 เลย
สี่ลูกเนี่ย4,000เลยเหรอ
4,000 ไม่ใช่สิไม่ใช่ 4,000 บาท
4,000
ถูกแล้ว4,000
อันเนี้ย เขาเรียกงาแดง แดงจักรพรรดิ แดงจักรพรรดิก็คือผิวก็จะเป็นแบบเนี้ย
อืม
เม็ดนิดเดียว แล้วก็เนื้อหวานแต่ว่าหวานไม่แสบคอคือปกติถ้าเรากินมะม่วงไทยเราจะชอบหวานหวานจัดๆกันเนาะ
ส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนั้น
แต่ เนาะอะไรนะ งาช้างแดงอันเนี้ยงาช้างแดง
อ่านไม่เห็นใช่ไหมฮะ
ไม่เห็น
ผมถือให้ผมถือให้
อย่าไปบอกเขาสิ
ถ้าอย่างนี้จะชัด
เดี๋ยวบอกที่ฟาร์มบอกที่ฟาร์มนิดนึงว่าแปะที่เป็นกลมๆอย่างนี้
ตัวใหญ่หน่อย เออ
ฉันก็เอ๊ะทำไมกูอ่านไม่เห็นวะ คืออย่างนี้ล่ะมันหวังว่ามะม่วงเนี่ยมันจะช่วยทำให้สายตาเราดีได้แม่งไม่ได้ช่วยกูเลย
เฮ้ยอันนี้หอมมากเลยครับ
หอมป่ะ
หอมหอม
อันนี้คือ R2D2 R2E2
ครับอ้าวคั่วร่วงเลย
R2E2 ครัวล่วง มาไกลไงจากลำพูน
อ๋อ
ใครจะไปรู้เนี่ยถ้าถือไปให้เนี่ยเขาไม่คิดหรอกว่าเป็นมะม่วง
กลิ่นมัน ครับ
คิดว่าเอ้มึงเอาแอปเปิลพันธุ์ไหนว่ามาฝากกูเนี่ยลูกใหญ่มากใหญ่มากนะอันนี้
ใหญ่เชียว
R2E2
อันนี้ใหญ่อันนี้ยาว
ใช่ใช่เพราะฉะนั้นมันก็จะมีอันนี้จินหวง จินหวงนี่เป็นสายพันธุ์ผสมซึ่งเขาบอกว่าเวลามันสุกแล้วมันจะหวานมาก ทำหน้างง
มันมีแบบนี้กินห่ามได้ด้วยนะฮะใช่ไหม
กินหำอะไรนะ
ห้ามห้ามห้าม เฮ้ย
หูผึ่งเลยว่ะกู
น้ำลายกระเด็นถึงนี่เลยพูดถึง
แหมช่วงนี้มันก็อดอยากปากแห้งบ้าง
กินดิบกินดิบกินดิบ
กินดิบ
กินดิบ
กินดิบกินดิบ
กินดิบ ห้าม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 
เห็นไหม พอสั้นนิดนึงคำสั้นนิดนึงหูเอ๊ะตาก็ไม่ดีหูก็ไม่ดีนะฉันเนี่ยยังไงเนี่ย
อ่าอ่า เจ๊ชอบคำยาวๆอ่า
ชอบยาวๆใหญ่ๆยาวๆ
อันนี้มีนอเหมือนแรดเลยนะ
โอ้ถ้าจะด่าก็ด่าเลยแรด <laughs> ถ้าด่าพูดเลย เจ๊แหม่มอย่าแรดเลยออกมะม่วง
<laughs> มะม่วงมะม่วง โอ้โห พี่แหม่มนี่เราไม่ได้เจอกันนานมาก
<laughs> นานมาก คือเมื่อก่อนจะเจอพลพลบ่อยมากไงมาหมู
ครับ
คือเจอมาเข้ามาเล่นคอนเสิร์ตที่คลื่นบ้างไปเจอกันตามรายการนู้นรายการนี้บ้างอะไร
ครับ
ก็
เงี้ยเจอกันบ่อย
ครับผม
คนเจนเดียวกันก็จะเจอ
ใช่ใช่
ทันกันเนี่ยแหละครับ
<laughs> จะบอกว่าอายุเท่าๆกัน
แต่
ไม่ใช่
ว่าไปนะเขาอยู่ยงคงกระพันนะ เป็นนักร้องคนเดียวที่เรานึกถึงเหมือนไอ้ปนัดดาเรืองวุฒิอ่ะ
อ่าครับ
คือไอ้นี่มีงานตลอดมีอัลบั้มตลอดพลพลก็เหมือนกันมีซิงเกิลมีคอนเสิร์ตมีอะไรตลอดเวลาคือไม่หน้าคือไม่ได้หายไปเลยเนาะ
ครับ
มีช่วงโควิดเนี่ยมีพักบ้างอะไรบ้างนะ
ก็ไม่ได้หายครับผมก็ไลฟ์สดร้องเพลงแจกฟรีอยู่ในไลฟ์สดผม
ใช่ไหม
ขายของนู่นนี่นั่นของผมไปเรื่อยอะไรเงี้ย
โอ้ ล่าสุดก็มีเพลงใหม่ด้วยเอางี้เดี๋ยวก่อนที่จะพูดเอาอันนี้ไปปอกหน่อยเถอะอยากกินเนาะ
เอามาชิมเอามาชิมเออ
เอาเข้ามาแล้ว thank you
เอาสวยๆนะฮะ
นะสวยๆ เพลงล่าสุดที่เพิ่งออกเนี่ยเพิ่งออกได้ไม่กี่วันนี้เองป่ะ
ใช่ครับก็6-7 วันแล้ว
6-7 วัน
ก็จะเป็นเพลงที่เป็นซิงเกิลครับเดี๋ยวนี้เขาไม่ทำอัลบั้มแล้วนะว่าทำซิงเกิลที
เขาทำทีละเพลง
ทีละเพลง
ละเพลงให้ฟัง
งบน้อยทำทีละเพลง
<laughs>
<laughs> ไม่ใช่จริงๆเราทำอัลบั้มมาเนี่ยมัน ทุกบ้านตอนนี้มันไม่มีที่เปิดแล้วอะ ที่บ้านมีซีดีอยู่ไหมไม่มีแล้วเครื่องเล่นอะ
ไม่มีละ
มีอยู่ในห้องเก็บของ
ครับ
เราก็ต้องทำเป็นแบบสตรีมมิ่งเนาะ
<laughs>
ใช่แล้ว ก็ปล่อยให้ฟังที่แบบว่ายังมีชีวิตอยู่นะนักร้อง <laughs> ยังร้องเพลงอยู่ <laughs> นู่นนี่นั่น
ให้แฟนหายคิดถึง
ใช่ให้แฟนหายคิดถึงแล้วก็ได้โหลดเอาไปฟัง ครับเปลี่ยนเป็นแนวใหม่
ผมดูแล้ว MV ภาพสวยแล้วก็ประกอบกับเสียงเพราะเสียงที่เป็นเอกลักษณ์ทุ้มๆ
ว้า ว โอ้
แต่ผู้ชายคนนี้ละ
หล่อหล่อยัน MV อ่ะ
คือเอางี้นะถ้าสมมติว่าคือหน้าเขาอะหน้าเขาสไตล์น่ารักอยู่แล้วถูกไหมไม่ได้บอกว่าหน้าตาไม่ดีนะแต่ถ้าสมมติว่าเราเป็นแบบเด็กผู้หญิงคนหนึ่งแล้วโทรมาจีบผู้ชายคนนี้แล้วฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
<laughs> ครับ
หลงนะเสียงแบบตายอ่ะ
ฮัลโหลสวัสดีครับ
เออ
เนี่ยเห็นไหม
อันต
ตาย
เหมือนชุดแรกที่ผมเล่าให้ฟังหน่อยว่า4เพลงผมดังเนี่ย ในชาร์ตเพลงเนี่ย คนยังไม่เห็นหน้าพลพลเลย
จำได้แล้วฉันจำได้ moment นี้จำได้อ่ะเล่า
วันทั้งคนดูวันทั้งนักร้อง
ใช่ใช่
วันหนึ่งที่จะต้องแถลงข่าวผมโคตรหวั่นเลยผมโคตรหวั่นว่า
คนก็ฟังโดยที่ไม่เห็นหน้า
ยังไม่เห็นหน้า
ไม่เห็นหน้า
ไม่เห็นหน้าแล้วพอเพลงมันดังติดๆรัวๆกันไงใครวะคนร้องพลพลพล
คนก็อยากเห็นหน้านักข่าวก็อยากเห็น
คือชื่อเขาก็สะกดแปลกอยู่แล้วไงยิ่งทำให้เราอยากเห็น
พอ
เออ
กลัวใช่ไหม
กลัว
เอาละพลพลมาต้นชั่วโมงเดี๋ยวพลพลมาอีกแล้ว
มาละ เออ
เจ้านายด่า
เออ
แล้วไม่ได้ทำแบบนักร้องอย่างเดียวนะ อาหารก็ทำน้ำดื่มก็ทำ สารพัดทำหมดเลยทำหมดเลย
ครับ ทำทุกอย่างแล้วก็ช่วงโควิดนี้ผมขายแบบหลังๆขายดี <laughs> เริ่มขายตู้เย็นเริ่มขาย <laughs>
ขายตู้เย็นด้วยวะ